Kingthong Motorcycle Classic ทักทายพี่ๆกันยามเช้านะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมเป็นวันวันหยุดของผมนะครับผมครับก็ เช้านี้นะครับก็ พามาดูหมอกนะครับผม ซึ่งก็นานๆจะเกิดครั้งหนึ่งนะครับในภาคใต้นะครับ โดยมากนะครับมักจะเกิดขึ้น ช่วง ฤดูฝนนะครับซึ่ง ฤดูฝนเนี่ยครับก็จะดินก็จะชุ่มน้ำนะครับผม ชุ่มน้ำชุ่มฝนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นตอนเช้านะครับ ก็จะเกิดหมอกขึ้นนะครับผมครับ มีหลายพื้นที่นะครับที่เป็น หุบเขาเป็น เป็นเนินเป็นอะไรนะครับ ก็จะมี ทะเลหมอกนะครับผมครับ สำหรับแถวบ้านผมนะครับก็มีหลายที่นะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็ เป็น อ่า เป็นสวนนะครับผมเป็นสวนก็จะมีหมอกตอนเช้าๆนะครับผมครับ สำหรับผมก็ยังขี่บอสเหมือนเดิมนะครับผมครับ บอสคันนี้ก็ เยี่ยมนะครับผมหลังจากที่ ซ่อมเสร็จแล้วก็ ขี่ไปเที่ยวหลายๆที่นะครับผมแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันก็โอเคนะครับผม ครับ พามาดูทะเลหมอกนะครับผมเช้าๆ ก็ขอขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับผมที่ช่วยส่งแรงใจแล้วก็เข้าชมบ้าง บางคนก็ติดปัญหาแล้วก็เข้ามาชมใน YouTube ผมนะครับแล้วก็บางท่านก็โทรมาถามบ้างครับแล้วก็บางท่านก็ ขอคลิปหลายๆคลิปนะครับผมเพื่อที่จะ ดูต่อแล้วก็ นำวิธีการที่ผม ได้เล่าให้ฟังหรือว่า ประสบการณ์ที่ผมได้ซ่อมรถไปนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้ พาไปใช้จริงนะครับผมครับแล้วก็ใช้ได้แล้วก็ ประสบความสำเร็จในการซ่อมรถนะครับผมครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมครับ ก็คลิปผมหลังจากที่ทำไปก็เริ่มมีรายได้นะครับผม มีรายได้เข้ามาแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านก็ช่วยเหลือนะครับผมครับ ครับมีบรรยากาศนะครับเช้าๆครับทะเลหมอกครับ ครับ แดดเริ่มออกนะครับ หมอกก็เริ่มหาย หมอกก็เริ่มจางไปครับ สำหรับที่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นที่ของ คุณปู่นะครับผม คุณปู่ก็ต่อทอดมายังคุณพ่อนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันก็เป็นสวนยางครับ แล้วก็แต่ก่อนนี้ก็เป็นสวนยางครับผมครับ ครับ สวนนี้ก็เรียกว่า อ่า คือ ผมก็เกิดไม่ทันนะนะ แต่ว่าก็ได้ทันคุณปู่ไม่ไม่ไม่นานนะครับ เท่าที่สอบถามจากคุณพ่อนะครับ คุณพ่อบอกว่าที่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนมันเป็นห้วยเล็กๆนะครับผม แล้วก็ ทางกำนันผู้ใหญ่ แล้วก็ทางรพสตเอ่อทาง หน่วยงานของรัฐนะครับผม รพชอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมครับ ก็ได้ขอพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำฝายกั้นน้ำนะครับผมครับ ฝายกั้นน้ำก็จะมี หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็เริ่มก่อสร้างนะครับผม ก่อสร้างฝายกั้นน้ำแล้วก็ อ่า ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ คุณปู่แล้วก็ญาติญาติของผม คุณป้านะครับ อ่า คุณปู่คุณป้าคุณอะไรก็ยกให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับผมครับ ก็ น่าจะประมาณ สามสี่ ไร่ได้นะครับผม แล้วก็ นอกจากอ่าเป็นทำเป็นฝายน้ำล้นแล้วนะครับผมก็เป็น อ่าเส้นทางสาธารณะนะครับผมครับ ตรงนี้ก็กักเก็บน้ำได้เยอะพอสมควรครับ หลังจากที่ได้ ทำเป็นฝายน้ำล้นแล้วนะครับผมครับ ก็มีเป็นฝายน้ำล้นด้านล่างนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงซาซาก็เป็นเสียงฝายน้ำล้นนะครับ ครับ นี่คือป้ายนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า สร้างเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่า ผมเกิดมาจำความได้มันก็มีอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ อ่า ป้ายนะครับผม เก่ากึกเลยครับผม ฝายน้ำล้น อ่า อ่า อะไรชนบทไม่ทราบครับ แต่ว่าผมจำได้ว่า อ่า ตรงนั้นเขียนว่าห้วยลาสอครับผม ครับ เก่าจัดเลยครับ เดี๋ยวผมลองพามาดูใกล้ๆนะครับ ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนอ่าเป็นพื้นที่สำหรับ หาปลานะครับผมหาปลาซึ่งผมจำความได้ตอนผมเด็กๆนะครับผม ปลาเยอะมากครับผมเยอะมากจริงๆครับผม ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะครับผมหลังจากที่ผ่านไปสามสิบปีสี่สิบปีซึ่งอายุผมนะครับ ไม่มีปลาเลยครับผมก็คือมีแต่น้อยมากครับผม ปลาได้ถูกหาไปเยอะแล้วก็ คือ ด้วยวิธีไม่ใช่วิธีทั่วไปนะครับก็คืออาจมีวางยาบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้ปลาหมดสูญพันธุ์เร็วมากครับผมครับ ครับบรรยากาศเช้าๆครับผม ครับสำหรับส่วนนี้นะครับหลังจากที่คุณปู่เสียไปนะครับก็เป็นกรรมสิทธิ์ให้คุณพ่อนะครับก็มี คุณพ่อได้ทำอ่า สวนสองอย่างนะครับผม คือฝายน้ำล้นนะครับหลังจากใต้ฝายนี่คือเป็นเหมืองนะครับผม เหมืองน้ำครับ ครับ ผมก็พยายามนะครับเวลาว่างก็มาถางบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็ ไม่ค่อยมีเวลามากนักนะครับผมวันก่อนนี้ผมได้ตัดหญ้าแล้วก็ถางไปบางส่วนครับ อ่าตรงนี้เป็นเส้นทางครับเพื่อที่จะให้รถวิ่งได้สะดวกนะครับแล้วก็ มันเป็นโค้งนะครับผมมันเป็นโค้งเข้ากับเหมืองครับ เป็นโค้งเข้ากับเหมืองซึ่งก็ มันจะดูลำบากนะครับถ้ามีต้นไม้ปกคลุมเยอะนะครับ สำหรับ ส่วนนี้นะครับคุณพ่อได้จัดสรรผมจำไม่ได้ว่ากี่ไร่นะครับผม ก็เป็นสวนยาง สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่เหลือเป็นสวนไม้ไผ่นะครับผมครับ เดี๋ยวผมมีผมว่างๆเนี่ยผมก็จะ อ่า ชวนท่านเข้าไปดูสวนไม้ไผ่นะครับผมครับ ที่ดินของคุณพ่อ ตรงนี้นะผมก็คิดว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีโอกาสมีเวลาว่าง อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับผมครับ ก็ ลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับ กับบรรยากาศหมอกยามเช้า